ช่วงนี้ห่างหายจากการวุ่นวุ่นของน้องเจฟไปนานหน่อยนะ แต่วันนี้กลับมาวุ่นอีกแล้ว เรื่องของเรื่องอะน้ำจะท่วมนาย้ายของน้องเจฟ วันนี้ก็เลยวุ่นวายสุดๆอ่ะดูจากภาพเอาก็แล้วกันไม่ต้องเล่าเรื่องก็น่าจะรู้ว่าวุ่นยังไง ก็พอเจมาสิจะเอารถอีแต๊กออก แต่จะเอาออกยังไงเราก็โลกแสนโลกขนาดนี้ ไม่เคยได้จัดได้เก็บอะไรเลย อีแต๊กก็ขับมาแล้วก็จอดขับมาแล้วก็จอดของข้างรถอีแต๊กก็คือเยอะไปหมด แต่เรื่องที่ปวดหัวไปมากกว่านั้นน่ะ รถไถสตาร์ทไม่ติดแบตหมดไปเฉยเลย แล้วทีนี้พ่อเจมส์จะเอารถอีแต๊กออกยังไงเนี่ย น้ำก็จะท่วมนาแล้วโอ้โหวุ่นวายทั้งตาน้องเจฟทั้งพ่อเจมส์ก็ช่วยกันสุดฤทธิ์อ่ะพอเห็นเขาวุ่นน้องเจฟก็วุ่นมั่งโอ้ยจะเข้าแต่เล้าไก่แม่สาวนี่ก็ปวดหัวเลย พ่อเจมส์กับตาก็กระชากรถอีแต๊กกันแยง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 น้องเจฟก็ไม่เคยที่จะสงสารเลย จะเข้าแต่เล้าไก่แหมไอไก่ตัวดีพอเห็นน้องเจฟมาก็มารอกันหน้าสลอนเลยเนาะคนก็ยิ่งอยากจะเข้าอยู่เผลอไม่ได้เผลอที่ไรเป็นเข้าเล้าทุกที พอแม่สาวหันไปดูพ่อเจมส์แป๊บเดียวอ่ะน้องเจฟเปิดเล้าไก่อีกแล้วพอแฮะทีก็หยุดทีแฮะทีก็หยุดทีอือหือแสบจริงๆทำเป็นหันมามองแม่สาวด้วยนะนึกว่าแม่สาวจะไม่เห็นหรือมองไม่ให้คลาดสายตาหรอกรู้ทัน วุ่นอย่างอื่นยังไม่พอวุ่นกับน้องเจฟนี่คือปวดหัวสุดๆยิ่งกว่าอะไรเลยอ่ะและแล้วก็เอาอีแต๊กออกมาจนได้พ่อเจมส์ก็เตรียมเอาท่อขึ้นรถอีแต๊กเรียบร้อยแล้วก็เหลือแต่คนนี่เนี่ยยังไม่ได้ยกขึ้นยกน้องเจฟขึ้นแล้วก็ยกพี่เฟขึ้นอีกทีนึงบางคนอาจจะสงสัยว่าพี่เฟมาจากไหนพี่เฟไม่ใช่ลูกแม่สาวนะคะแม่สาวมีลูกคนเดียวคือน้องเจฟสุดแสบนี่เองอ่าและแล้วก็ถึงนาดูเหมือนจะโล่งนะขับอีแต๊กมาจนถึงนาแล้วแต่วุ่นหนักกว่าเดิมพอมาถึงปุ๊บลงรถอีแต๊กปุ๊บน้องเจฟก็บอกมันแน่นมดแน่นมดแน่นอ้าวแม่สาวก็ชักจะสงสัยมดแน่นมดแน่นนี่มันคืออะไรพอหันไปดูไอ้ยามดแดงเต็มขาน้องเจฟเลยโอ้โหแม่สาวก็สงสัยมาตั้งนานน้องเจฟพูดอะไรเอาถอดรองเท้าเลยลูกไม่ไหวแล้ว